ให้ทายนี่อะไร
ไก่
ไหนมึงลองพูดปลาวาฬดิ
ปลาวาฬ
ผิด นี่ไก่
เพื่ออะไร
มึงนัดกันว่าไง
ร้านอะไร
บอกให้ทายผิด
ไม่กูเป็นคนฉลาดเกินไปอะกูก็เลยทายถูก
โอ้ยฮะ นัดกันว่าให้ทายผิดทายผิด
แกงไก่ใส่เส้นนี่ให้ทายว่าอะไร
ปลาวาฬ
ถูกแล้ว
บอกถูกแล้ว ถูกอะไรแล้ว
อะไรอ่ะ
ไก่
ตำเครื่องนะคะ เครื่องก็จะมีหอมแดงแล้วก็ตะไคร้อันนี้อะไรพี่ดำ
พริก
ส้มโอ
ส้มโอบ้านมึง แหมทีกูไม่อยากเล่นหรอก
ก็เอาเครื่องที่เราตำเนี่ยแหละลงไปคั่วกับน้ำปลาร้าก่อน
แล้วก็เอาปลาวาฬใส่
ไก่ไก่ไก่
มึงไม่เล่นกับกูอะ
เหงาเหรอ
เหงาเลย
เป็นไรเหงาอะ
อยู่คนเดียว
หาเมียเพิ่มไหม
ฮะ
หาเมียเพิ่มไหมล่ะ
มึงพูดเองนะ
โอ้ไปเถอะ ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยผงปรุงรสนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็ใส่เส้นไปเลย
เหมือนแกงอ่อมเลย
ฮะ
เหมือนอ่อม
ฮะ
เหมือนแกงอ่อม
อะไรวะ
หูมึงเป็นอะไร
แล้วก็ใส่ใบแมงลักนะคะ ใส่ต้นหอมลงไป
น่ากิน
น่ากินนะ ไก่
เป็นไง
เค็ม เป็นไงเค็มไหม
เค็ม